สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ Channel M and N Ford ค่ะ วันนี้นัตตี้พามาชมรีวิว Next Gen Ranger เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะจะเป็นตัวขับ สี่ แล้วมาพร้อมกับสีพิเศษที่เป็นสีส้มใหม่นะคะของ Ford เรานั่นเอง ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ เช่นเคยค่ะนัตตี้มีโปรโมชั่นดีๆมาให้กับลูกค้าที่น่ารักอีกแล้วนะคะ เป็นฟรีชุดแต่งเต็มรอบคันแบบเจ้าคันนี้เลย เดี๋ยวนัตตี้จะพาชมรอบๆคันกันนะคะว่าได้ทำการแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ เตรียมมารับชมรีวิวได้เลยค่ะ ถูกใจลูกค้าท่านใดนะคะ แคปหน้าจอแล้วทักไลน์นะคะ หานัตตี้ได้เลยหรือโทรหานัตตี้สอบถามข้อมูลแคมเปญโปรโมชั่นเบื้องต้นก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง สอง แปด แปด เจ็ด ค่ะ เราไม่รอช้าค่ะ ไปรับชมกันเลยดีกว่า กระจังหน้านะคะที่จัดเปลี่ยนให้กับลูกค้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor เลยค่ะ มาพร้อมกับฟอนต์ฟอร์ดนะคะ สีดำด้าน กระจังหน้าตัวนี้มาพร้อมกับตะแกรงรังผึ้งด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ดีด้วยนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เพิ่มเติมให้ทั้ง สาม จุดเลยค่ะ ไฟหน้าของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับตัวไฟสีแฮมค่ะ Daytime Running Light ที่เป็น แอล อี ดี สีขาวด้วยเช่นเดียวกัน ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านค่ะ เดี๋ยวมารับชมชุดแต่งนะคะ ตัวต่อไปเลย ตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง วาย นะคะ ที่ทำการติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าจะเป็นครอบกันชนหน้า จะไม่ได้ถอดตัวกันชนเดิมของลูกค้าออกแต่อย่างใดนะคะ ตัวนี้ติดตั้งประกบใส่เข้าไปได้เลย ไฟตัดหมอกลูกค้ายังคงสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ในส่วนของตัวชุดแต่ง วาย เนี่ยเขาจะมาเป็นสีดำนะคะ ชายทางด้านล่างชายกันชนตรงนี้ ก็ทำสีให้กับลูกค้าเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกัน จริงๆงานเขามาค่ะจะมาเป็นสีบรอนซ์เงิน คันนี้ลูกค้าเน้นแบบว่าอยากได้แบบให้ทางด้านหน้าของตัวรถนะคะดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ทำเป็นสีดำให้กับลูกค้า ตัวห่วงลากจูงทางด้านหน้าค่ะ ที่มีอยู่สองห่วงสำหรับรุ่นสปอร์ตตัวนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวไปรับชมทางด้านบนฝากระโปรงกันต่อ ตัวนี้นะคะจะเป็นสกู๊ปที่ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้า แล้วก็ทำสีให้กับลูกค้าด้วย ตัวนี้ก็ทำให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยที่เป็นสีส้มใหม่ของเรานั่นเองค่ะ ถัดมาทางด้านข้างของตัวรถนะคะ คิ้วล้อที่เห็นตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อของชุดแต่ง วาย สีดำด้านนะคะ เรียบๆมาแบบนี้เลยค่ะ การติดตั้งงานของเขาจะติดตั้งด้วยกาวชนิดพิเศษและซีลยางค่ะ เก็บขอบของตัวงานให้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ มาเรามาชมแม็กยางที่นัตตี้จัดเปลี่ยนให้กันนะคะ เพิ่มความออฟโรดให้กับตัวรถของลูกค้าเลย เปลี่ยนให้เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ offset จะลบอยู่ที่ สี่สิบสี่ เลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้มารัดนะคะ เข้ากันกับยางตัวนี้จะเป็นยาง MT ค่ะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะสำหรับช่วงล่างทางด้านหน้าและทางด้านท้ายนะคะ จัดทำยกสูงให้กับลูกค้า สอง นิ้ว ลูกค้าท่านใดที่อยากให้อัปเกรดในส่วนของตัวช่วงล่างเปลี่ยนปีกนกใหม่นะคะ เปลี่ยนโช้คใหม่ตัวนี้แจ้งนัตตี้ได้เลย เดี๋ยวนัตตี้จะเช็คสเปคตามที่ลูกค้าอยากได้นะคะ เช็คราคาให้ค่ะ แก้มทางด้านข้างระบุเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ มาพร้อมกับช่องช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องให้ออกจากทางด้านข้างได้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่เลย จะมาเป็นสีเทากาไฟค่ะ พร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ขนาดใหญ่เห็นเด่นชัดแบบนี้เลย ระบบปรับและพับไฟฟ้าด้วยค่ะ สำหรับฟิล์มนะคะนัตตี้ติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันเลย ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ อยากได้ใสเคลียร์หรือมืดเป็นส่วนตัวนะคะ แบบไหนแจ้งนัตตี้ได้เลยจ้ะ คิ้วกันสาดนะคะ ติดตั้งให้อย่างเรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นคิ้วกันสาดของศูนย์แท้การรับประกันชิ้นงานจะอยู่ที่ หนึ่ง ปีนะคะ ถัดไปทางด้านบนเลยติดตั้งเพิ่มเติมให้ตัวนี้จะเป็นราวหลังคาสีดำด้าน อันนี้ติดเพื่อเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เจาะตัวถังรถแต่อย่างใด ลูกค้าไม่สามารถที่จะไปโหน หรือติดตั้งในส่วนของตัวถาดแร็คเพิ่มเติมได้ ไม่เหมือนในรุ่น Wildtrak นะคะ ในรุ่น Wildtrak จะเป็นการติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ สามารถติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้เลย accessory เพิ่มเติมได้ แต่ตัวนี้ไม่ได้ค่ะ เบ้ารองมือเปิดค่ะ ติดตั้งให้อย่างเรียบร้อย ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนด้วยนะคะ เรามาดูสติกเกอร์คันนี้กัน ก็เน้นแบบเรียบๆนะคะ แต่ว่าก็ทำให้ตัวรถเราดูโดดเด่นมากขึ้นเลยนะคะ เป็นสติกเกอร์สีดำด้านค่ะ ไปจนถึงทางด้านท้ายของตัวรถเลย สำหรับสติกเกอร์เนี่ยมีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย ลายเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้ลายแบบไหนเลือกตามใจชอบได้เลยค่ะ แต่ว่าลูกค้าท่านใดที่อยากได้ลายสติกเกอร์ที่ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครเลยค่ะ ออกแบบให้นัตตี้ได้หรือว่าอยากได้แบบไหนก็คือแจ้งนัตตี้ได้เลย เดี๋ยวจะให้ทางร้านดูแบบให้นะคะ มาดูช่วงล่างทางด้านท้ายกัน กระบอกโช้คนะคะ จะย้ายออกมาอยู่ทางด้านนอกแชสซีของตัวรถแล้ว ทำให้สมรรถนะการขับขี่นะคะ และการเข้าโค้งของเราค่ะ ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้น ถัดมาตัวนี้เลยค่ะ เป็นพระเอกอีกหนึ่งตัวของชุดแต่งเจ้าคันนี้เลย ตัวนี้จะเป็นโรลบาร์ Hamer ค่ะ ตัวนี้นัตตี้ยังไม่เคยใส่คันนี้คันแรกนะคะ ที่ใส่ให้กับลูกค้าแล้วเขาจะมาพร้อมกับโลโก้ที่มีเป็นไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วยค่ะ จะมีในส่วนของตัวไฟ แอล อี ดี ทางด้านท้ายด้วย ตัวนั้นจะเป็นทั้งไฟเบรกและไฟถอยให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ถือว่า roll bar ตัวนี้สวยมากๆ จริงๆ roll bar ของ Hamer อาจจะมีให้เลือก สาม รุ่นเลยนะคะ ลูกค้าเลือกได้อยากได้แบบไหนชอบแบบไหน บันไดทางด้านข้างของตัวรถค่ะ ตัวนี้ก็อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าสามารถจัดเก็บสัมภาระทางด้านข้างของตัวรถได้ขึ้นลงทางด้านข้างของตัวรถได้เลย มาดูไฟท้ายกันค่ะ ไฟหน้าว่าสวยแล้วนะคะ ออกแบบใหม่ ไฟท้ายออกแบบมาใหม่ก็สวยเช่นเดียวกันค่ะ เป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลย แล้วก็ติดตั้งเป็นครอบไฟท้ายเพิ่มเติมให้ด้วยค่ะ ฝาปิดกระบะท้ายนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นครอบฝาปิดกระบะท้ายแบบเว้าโลโก้นะคะ เพื่อให้ลูกค้าสามารถใช้งานในส่วนของตัวกล้องมองหลังและกล้องถอยหลังที่ขึ้นกับหน้าจอของตัวรถได้เหมือนเดิมเลย ตัวงานจะมาเป็นสีดำด้าน พร้อมกับฟอนต์นะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี ทำให้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ การติดตั้งงานของตัวครอบ ฝาปิดกระบะท้ายก็ติดตั้งด้วยกาวชนิดพิเศษและซีลยางเก็บงานให้อย่างเรียบร้อยเลยนะคะคำว่า Ranger ค่ะนัตตี้ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นสติกเกอร์สีดำด้านนะคะ เพิ่มความโดดเด่นนะคะ ให้กับฝาท้ายของลูกค้า มือเปิดแบบใหม่ค่ะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนได้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามค่ะ ที่อยู่กับฝาปิดกระบะท้าย เพื่อทำให้รถคันข้างหลังอะค่ะ เห็นรถเราได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นเวลาขับรถตอนกลางคืนเนาะ กันชนท้ายมีมากับตัวรถเลยค่ะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ พื้นสัมผัสก็จะเป็นแบบกันลื่นด้วยนะคะ เวลาลูกค้าก้าวขึ้นก้าวลงค่ะ เดี๋ยวไปชมทางด้านในห้องโดยสารกันต่อ รุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับเบาะหนังให้ด้วยเลยค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็เดินด้ายด้วยสีเทาค่ะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับระบบ Cruise Control ค่ะ มีปุ่ม Push Start มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ หน้าปัดแสดงผลตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่ แปด นิ้ว แสดงผลการใช้งานตัวรถของเราทั้งหมดค่ะ รวมถึงโหมดการขับขี่ด้วย หน้าจอโซนกลางนะคะ รุ่นสปอร์ตจะมีขนาด สิบ นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ได้นะคะ เชื่อมต่อแบบไร้สายเลย แล้วก็แอร์ปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้ด้วย ถัดมาทางด้านล่างค่ะ ตรงนี้เลยจะเป็นแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายค่ะ ลูกค้าแค่วางโทรศัพท์ลงไปนะคะ สตาร์ทรถไฟจะชาร์จเข้ากับโทรศัพท์ให้กับลูกค้าเลย ตัวนี้จะเป็นมุมปุ่มโหมดปรับการขับขี่นะคะ Two High Four High Four Low กระจกตัดแสงอัตโนมัติค่ะ มาพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี ทางด้านท้ายไว้สำหรับต่อกล้องบันทึกหน้ารถได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้นะคะ แคปหน้าจอรีวิวแล้วทักไลน์หานัตตี้ได้เลยนะคะ ส่วนลูกค้าที่อยากปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวชุดแต่งนะคะ ปรับเปลี่ยนได้ค่ะนัตตี้มีให้ลูกค้าเลือกเช่นเดียวกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปให้กับนัตตี้ด้วย และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ฝากอีกหนึ่งช่องทางจะเป็น Page Facebook เอ็ม แอนด์ เอ็น by นัตตี้และ เอ็ม แอนด์ เอ็น Auto ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าจะเป็นชุดแต่งแบบไหนบ้างนะคะ แล้วรุ่นอะไรมาให้ได้รับชมกันนะคะ กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ